ลาวช่วยลาวครับ นี่เกมยกที่หนึ่งนะครับ เพชรฮีโร่กับน้องฟุก22 กิโลกรัมครับ เพชรฮีโร่นี่ก็จาก น้ำยืนนะครับ ทีมงานสอนนิพาพร ส่วนน้ำเงินนี่ทีมงานจาก อุบลครับ ทีมงานโจเลสซิ่ง มีเสี่ยอังพอเพลินจิตวันนี้นำทีมมาด้วย
แม่ แต่ละคนแต่ละคู่นี่คือต้นกล้ามวยไทยอย่างแท้จริงนะอย่างแท้จริงเลยพี่ลุงสุนทร ต้นกล้ามวยไทยจริงๆ
ก่อนที่จะเป็นมวยเงินหมื่นเงินแสนก็ต้องผ่านจุดนี้ครับพี่อุ๊ด นี่ดูวงในลูกที่ลูกคล้องครับ ยัดซ้าย ซ้ายมาอีก
แม่เข่าแหลมแหลม นะเข่าแหลมแหลมกระทุ้งเข้าไปที่ท้อง แม่ อากาศกำลังเย็นเลยนะ
หนึ่งยกผ่านไปครับคู่ต่อไปก็เพชรอนันต์ลูกหวางออกกับ รุ่งฟ้าพักยก287แจ้งยอดมาเลยครับแล้วก็จอมทัพลูกแม่ปราณีกับก้องไกลเล็กสอยกเยาคอมพิวเตอร์ คู่10ก็ยอดคัตเตอร์สิทธิ์ปาดอนกับเพชรนิรันดร์สอกันเกรายิม แล้วก็11เพชรศิลาสิทธิ์เจทิพย์กับฟุกน้อย สิทธิ์ปานหลอม แล้วก็12มวยหญิงนะครับเพชรปลายฟ้า โรงเรียนอุดมปัญญาคมกับพลอยชมพูสอ สักคโพ
วันนี้
13ก็เพชร ประดับสอกันเกายิมกับปีเตอร์สิทธิ์นินจานะครับ
เราได้เจอนักมวยเก่าๆหลายคนเลยนะพี่ลุงภูธร นะเจอสันติพอเมืองอุบลอย่างเงี้ยนะ เจอมงคลเดชสิทธิ์ของอุบลอีก แถมผู้ใหญ่เสมอน้อยสอสุมาลีด้วย วันนี้ได้เจอ
ล็อกนะ
อังซอ
ล็อกเลยยัดใส่
อะไรนะพอเพลินจิตอีกต่างหากนะวันนี้ หลายๆคนนะครับวันนี้
แล้วก็ที่สำคัญที่เจอนักมวยเก่ามวยดัง นี่คู่ปรับของกำนันลือสอนแดงเปรมชัย
เร็วๆลูก
ด่วนอีสานสอสถิรพรนี่หรือว่าอาจารย์สุนทรศรีบัวลา
ลืมพูดถึง
ที่รวยเร็วๆนะยกนี่เร็วๆ
นี่ กำนันลือ แม่ต้องบอกว่าหงายเงิบแหละเจอด่วนอีสาน
ถ้าพูดถึงสุนทรศรีบัวลานี่
เร็วๆคุมเลยคุมล็อกเลย เฮ้ยคุม
ประวัติโชคโชน
ขวาง ขวาง
ต้องบอกว่าโหดกว่า บักทองที่มันฆ่าแม่อีกครับ
ขวาง ขวาง
บ้านเดียวกับบักทอง ทองฆ่าแม่ ตำนานเกาะข้าวน้อยฆ่าแม่ครับที่ยโสธร
แขนเลยแขน
เอา ยกที่สองครับสามยก
ตีนะเรียกที่นี่ตีนะ
โอ้มีลูกขวางครับแม่กับความยาวครับแม่ขณะที่แดงนี่ก็สู้ยิบตาครับตอนนี้สั้นกว่า เพชรฮีโน่กับน้องปุ๊ก นี่เข่าซ้ายขวาตาม ต้องบอกว่าทีมได้เปรียบครับทางด้านน้องปุ๊กครับ นี่วันนี้ยาวกว่าครับ นี่แข้งขวามาเข้าเสียหลัก เกือบไปแล้ว ขณะที่ เพชรฮีโน่ครับ ฮีโน่นี่ก็เป็นยี่ห้อของรถบรรทุกโอ้ย ไปแทงยอดหน้าเลยครับ เพชรฮีโน่นี่ก็แทงแบบไม่ต้องจับเลยครับ นี่ซ้ายล็อกไปเรื่อยเหมือนกัน สามยกนะครับ
อนาคตของต้นกล้ามวยไทยเลย
เพชรรุ่งฟ้าวางแล้ว 3,000 นะครับ เพชรอนันต์เก็บมาครับ
เอาละสิกรรมการครับ มวยเบียดขนาดนี้อยู่ที่กรรมการนะ เล่นกันเข้าไป แทงกันเข้าไป แทงมีสิทธิ์ที่จะ
ต้องบอกว่าเล็กพริกขี้หนูนะพี่วุฒินะ
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
นี่มีไล่แขนตั้งศอกครับทางด้านของ ฟุกน้อย
อนาคตยอดมวยทั้งคู่เลยนะครับนี่อนาคตเรานะ ถ้าเด็กรักในศิลปะมวยไทยนะอนาคตเด็กสองคนนี้ดีมาก ไหมมีกันหน้ามีค้ำแทง นี่แหละ หัวอกของ หัวหน้าคณะเลย มีกันหน้ามีค้ำแทงตลอด ได้เสียครับคู่นี้ได้เสีย
ขณะที่ฝั่งแดงนี่แม่ เพชรฮีโน่ก็สู้ยิบตาครับ ให้อะไรให้ตอบเหมือนกัน นี่วันนี้ก็สั้นกว่าครับนี่แทงขวาเหมือนกันเอา โอ้โห หมดยกสองครับ
สุดยอดครับสุดยอดเลย นี่แหละครับ ต้นกล้ามวยไทยต้านภัยยาเสพติดนะ เด็ก ไม่เข้าไปวุ่นวายไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเอามาออกกำลังกายกันพี่ลุงภูธรนะเอามาออกกำลังกายกัน วันนี้อากาศกำลังดีครับอบอุ่นเลยอ่ะเห็นเด็กสองคนนี้ชกแล้วก็คิดถึงเลยความมีอนาคตของเด็กทั้งสองคนครับนะ ถ้ารักดีนะหัวหน้าคณะดูแลดีๆโปรโมเตอร์ดูแลประคบประหงมดีๆนะ มาจากอำเภอเมืองน้ำเงิน อีกฝั่งหนึ่งฝั่งแดงมาจากอำเภอน้ำยืน นี่ เมื่อกี้พูดถึงกรรมการ ยอดนิยมสุนทรศรีวราแล้วมีประวัติโชคโชนนี่อดีตแชมเปี้ยนนะนี่ ก็ถือว่าเป็นอดีตแชมเปี้ยนภาคอีสานเลยอ่ะและรองแชมป์ต้นๆของเวทีในเมืองกรุงด้วย ปีนี้แกบอกอายุเท่าไหร่รู้ไหม38
38น่าจะเป็นลูกชายไปแล้วครับ
ขอบคุณบรรดาเพื่อนๆนะครับขอบคุณเสีย ร้อยตำรวจเอก วุฒิชัยนะขอบคุณเสี่ยวินขอบคุณทีมงานหลายๆคนนะครับที่ได้ใช้แมกมา Muay Thai
ยก3ยกสุดท้ายครับ ดูว่า2 นาทีสุดท้ายครับ แดงนี่เพชรฮีโร่จากน้ำยืน ส่วนน้องฟุกก็จากอำเภอเมืองอุบลครับ ต้องบอกว่าดุเหลือเกินครับ
ความน่ารักของมวยทั้งคู่ ความน่ารักของมวยทั้งคู่ดูครับ มวยใหญ่ๆอายนะต่อยกันอย่างนี้มวยใหญ่ๆอาย
นี่ขนาดยังไม่จับครับไม่จับก็โต้ไปเรื่อยเหมือนกันครับ
คุณลูกภูธรดูดิเห็นไหมดูเวลาที่ออกมา
นี่ โอ้แทงซ้ายครับน้องฟุก
ไม่ธรรมดาจริงๆครับเด็กสองคนนี้อนาคตเขาต้องโอเคดีนะ
ต้องบอกว่าหัวใจดีมากครับพี่อุ๊ดไม่มีการแสดงอาการเลยครับโดนอาวุธนี่เฉยครับ
ไม่ยอมกันครับคู่นี้ไม่ยอมกัน บิดมาบิดมาแทงเข้าไป
นี่หมัดมวยนี่หัวใจต้องมาก่อนอย่างนี้ครับอย่างอื่นค่อยว่าไปครับ
เทรนเนอร์ดีพี่เลี้ยงดีหัวหน้าคณะดี หัวหน้าคณะดีพี่เลี้ยงดีเทรนเนอร์ดี ก็ฝากบรรดาผู้ปกครองเด็กด้วยนะ ฝากบรรดาผู้ปกครองเด็กด้วยพอเวลาหัวหน้าคณะเขาทำมวยมาแล้วเนี่ย ทำให้ดีแล้วเนี่ย ต้องให้เกียรติกันนะ ต้องให้เกียรติเด็กต้องให้เกียรติหัวหน้าคณะเขาด้วย บางทีเด็กกำลังดีๆ พ่อแม่เข้ามาวุ่นวายเด็กไม่ไปไหนมาไหนเลยนะ เห็นไหม แทงเข้าไปแล้วนะ
จะหักเขาเราลงครับตอนนี้ เล็กกว่าครับเล็กหัวใจใหญ่เอาแข้งขวา นี่ขึ้นบนกันครับ มา ฟุกน้อยแทงขวามา2 เมตร3 เมตร4 เมตรคืนด้วยขวา1 เมตร
มั่นใจเลยฮะ เด็กสองคนนี้ ห่างไกลยาเสพติดแน่นอนนะมั่นใจได้เลย นี่แหละกีฬามวย ทำให้เด็กเราไม่เข้าไปวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดนะ วันนี้ขอบคุณหลายๆทีมงานขอบคุณสันติอุบลด้วยนะขอบคุณมงคลเดชขอบคุณผู้ใหญ่เสมอน้อยขอบคุณเลาะชาแนลนะ
ชูมือให้กับน้ำเงินกับฟุกน้อยโจเลสซิ่ง66นะครับ คู่เก่าผ่านไปคู่ใหม่ขึ้นมาครับเพชร